สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วครับกับลุงเอิดอาดหัวลาน มื้อนี้มาอยู่กับพี่น้องทางบ้านหนองเดิ่นตำบลช้างมิ่งอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ มาอยู่เลาะหน้าคลองเด้อมื้อนี้เด้อ หน้าคลองเลาะหน้าน้ำอูนครับนี่ อันนี้เป็นลำน้ำอูนครับนี่อันนี้เป็นตอนล่างของเขื่อนน้ำอูนครับ น้ำบ่ท่วมครับนี่ระดับน้ำอยู่ลึกๆครับนี่ เป็นหน้าน้ำคลองครับ ได้น้ำคลอง จากเขื่อนชลประทานน้ำสะดวกครับแต่ก็บ่ท่วมครับ บ่มีประวัติน้ำท่วม สิระบายก็เอาสิระบายน้ำก็ง่ายสิเอาก็ง่ายครับ ไปเบิ่งแปลงกันครับ นี่เป็นเอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จอ แต่ติดจำนองนะครับเด้อ โฉนดที่ดินเลขที่11387นี่ครับ ตำบลช้างมิ่งอำเภอพรรณานิคมสกลนคร พื้นที่หาไร่หนึ่งงานกับ88ตารางวาครับ รูปแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับ ด้านทางนี้ก็ติดคลอง นี่เป็นคลองซอยครับ เป็นคลองส่งน้ำ จากเขื่อนน้ำอูนครับนี่ แล้วก็เที่ยวทางเลียบคลองครับ หน้าหาไร่เป็นให้หน้าสองไฮครับ เป็นหน้าปรับระดับแล้วเสมอดีครับ พื้นที่หาไร่หนึ่งงานก็88ตารางวานี่เพิ่นสิขายไร่ละ300,000 บาทครับหาไร่ก็1,500,000 1,500,000 บาทนี่เพิ่นว่าต่อรองได้อยู่เพิ่นว่าคันมาฮอดมาถึงกันก็บ่มีปัญหาคุยกันได้ ใครอยากเป็นพี่เป็นน้องกันก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ หาไร่หนึ่งงานก็88ตารางวาครับ ไปเบิ่งบริเวณโดยรอบก่อนครับ อันนี้คือทางเลียบคลองครับนี่ ทางเลียบคลองชลประทาน โซนนี่ก็เป็นทุ่งนาทั้งเบิดเลยใกล้ๆหมู่บ้านครับ นี่ดิหมู่บ้านก็เลี้ยวเห็นอยู่ครับนี่ โซนนี่ก็เป็นหน้างามๆครับเฮ็ดได้ทั้งหน้า ปีหน้าปังครับ อันที่เลี้ยวเห็นนั่นก็คือโบสถ์ บ้านหนองเดิ่นครับเป็นศาสนาคริสต์ นี่แปลงของเฮาสิขายคือแปลงนี้ครับนี่ ให้หน้าเรียบๆให้หน้าเสมอกันนะ แต่ก็นี่นะครับเป็นบ้านหนองเดิ่นกันเนี่ยเดี๋ยวเห็นหลังคาแดงๆนะครับ อันนี้ก็ทางเลียบคลอง นี่ครับเป็นคลองใส่ไก่ คลองชลประทานจากเขื่อนน้ำอูนครับนี่ มันทำความสะอาดออกแล้ว นี่บริเวณโดยรอบบริเวณใกล้เคียง ที่เห็นป่าคุ้มๆนี่ก็เป็น ลำน้ำอูนครับ อยู่ใกล้น้ำอูนครับ แต่ว่าน้ำบ่ท่วม ว่าการันตีได้น้ำบ่ท่วมเพิ่นว่า ด้านที่ติดคลองชลประทานนี่เป็นด้านทางทิศใต้ครับนี่ กว้างประมาณจัก80 เมตรครับ ด้านนี้กว้าง80 เมตรด้านทิศใต้นี่ แล้วก็ด้านถึงทิศตะวันตกนี่ก็ประมาณ80เมตรคือกัน คันแท้คันใหญ่ๆคันนี้แหละครับนี่ ปีนี้เพิ่นใส่เข่านะครับใส่เข่ากข6เตี้ย เพราะว่าใส่เข่ากข6สูงนะมันล่มเพิ่นว่ามันงามเกิน เป็นดินดีดินงามครับ โซนนี้ บ่ต้องห่วงเรื่องน้ำครับน้ำอุดมสมบูรณ์ น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว น้ำดีดินดี นะครับข้าวก็ดีครับข้าวก็ดีอยู่ แต่เพิ่นใส่ข้าวกขเตี้ย เคยใส่ข้าวกข6ข้าวกขสูงนะครับ มันล่มเพิ่นว่ามันงามเกินไป เพิ่นดำตั้งหัวปี ปีนี้ก็เป็นข้าวหน้าวาน น้ำนี่บ่ขาดครับนี่ น้ำพอดีเลย เพราะว่าท่วมก็บ่ท่วมขาดก็บ่ขาด คันมันหลายๆก็มีหม่องระบายลงน้ำอูน ระบายสะดวกเลย สิงามหรือขี้ร้ายก็ขึ้นอยู่กับการ เฮ็ดการดูแลเนาะ ฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็นข้าวอันเดียวกันครับนี่ เขาก็เขาเตี้ยแต่ว่าเพิ่นดำ มันข้าวหน้าดำกับข้าวหน้าวานก็สิต่างกันเดียว นี่ของเราเป็นหน้าวาน หน้าวานห่วงสิน้อยกว่าหน้าดำ ให้หนึ่งมาฮอดนี้ครับ ก็ให้ที่สองมานี่ หน้าหารายงานหนึ่งนี่เป็นสองให้ คันแท้กับขั้นใหญ่ครับ ไปได้สะดวกสบายบ่หกพร้อม เพิ่นทำความสะอาดอยู่ ตัดหญ้าเรียบร้อย มาทางด้านหลังแปลง พี่แหละครับ มาสุดหมองต้นกล้วยนี่แหละครับนี่ ต้นกล้วยนี่ก็เป็นของเฮาอยู่ ต้นกล้วยนี่เป็นขั้นคู่รอบหนองนะครับ ด้านหลังนี่เป็นหนองสาธารณะ หนองอย่างก็น้อ ลืมชื่อหนองละ นี่ครับ ด้านหลังแปลง เนี่ยตัวนี้ประมาณ80เมตร อันนี้โดยประมาณในแอปนะครับได้ยังบ่ชัวร์ แต่ว่าก็เบิ่งง่ายครับเป็น หน้าสองไฮ เป็น คันแท้คันนี้ซื้อมาเลย ด้านทิศเหนือ มาฮอดหนองสาธารณะ เหมาะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มักหาปูหาปลาเนาะ หนองสาธารณะครับหาอยู่หากินได้สบาย มีข้าเจ้าใส่นะพร้อม ข้าเจ้าใส่ตุ่มกุ้งเขียวๆอยู่ในกลางหนองนะ ปลากระไรครับนี่ ถือใจให้มักหาปลาครับกล้วยนี่ก็ยังเป็นของเฮ้าอยู่ครับนี่ ยังเป็นของแปลงนี่อยู่ นะครับยินบ่เสียงปลา ปลาหลายครับปลาหลาย นี่น้ามีปลาในน้ามีเข่าเลยครับนี่ ให้มักใส่เบ็ดใส่มอง ให้มักหาปลานี่ เหมาะเลยครับ ว่าเป็นหนองอยู่กลางทง เลาะบริเวณนี้มีแต่ทงหน้าเบิด มีหนองเดียวอยู่นี่ ปลาก็ลงมานี่เบิด เราไปเบิ่งทงหน้าต่อไปเบิ่งเขาต่อครับ นี่ครับ เขาก็ถือว่าดีครับสำหรับเขาวาน เพราะว่ามันบ่มีหญ้า ถ้ามันหน้าดำ มันก็สิคักกว่านี้สิงามกว่านี้ ก็สิเป็นระเบียบมันสิห่วงใหญ่กว่านี้ แต่เฮา สมัยคุมื้อนี่เนาะเฮามักง่ายมีแต่หว่านเอาโลด หวังว่าสำบายเพิ่นว่า <laughs> นี่เข้ามาด้านหลังแปลงก็เป็นหม้องระบายน้ำครับนี่ ถ้าอยากปล่อยน้ำก็ปล่อยลงมานี่นี่ ลักษณะนอนโคโลอยู่นี่ นี่ครับคือทางระบายน้ำลง อันนี้ ระบายลง ระบายลงหนองครับนี่ เป็นทางระบายน้ำลงหนอง แล้วก็มีระบายน้ำลงคลองโอ้ยระบายน้ำลงใน ลำน้ำอูนอีกก็มีอีกทางหนึ่งครับ ด้านทางนี้ก็สิประมาณจัก เท่าๆกันแล้วก็80-90 เมตรเท่ากันละ ถ้าด้านละ80เมตรมันก็สิเป็น4ไร่เนาะโอ้มันสิกลัวอยู่ มันจะยาวกว่า80เมตรอยู่ ฟ้าแน่นวัดในแอปโทรศัพท์มันสิบ่แน่นอนเนาะ ที่พื้นที่ในเน็ตก็คือหาไร่ในงานกับ88ตารางวา เกือบๆ5ไร่ครึ่งครับ เพิ่นสิขาย1,500,000 1,500,000นี่เพิ่นว่าต่อรองได้อยู่เพิ่นว่านะ คันมาฮอดมาถึงมาคุยกันนั่น มาเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ขนาดเขาว่านนะครับขนาดเขาว่านก็ยังดีอยู่นี่ครับนี่ ก็ถือว่าเป็นอู่เขาอู่น้ำเลยครับ ดีดีเหมาะครับ ดินแปลงนี่ เหมาะสำหรับที่เฮ็ดเป็นนานะครับได้ เฮ็ดเป็นนาโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันลุ่มๆมันเป็นอู่เขาอู่น้ำ คันสิถมที่หยัง คันถมที่ก็สิได้ดินสิได้นาครับมันเป็นดินงาม ดินงามหน้างามมันเพิ่นปรับระดับได้แล้ว ถ้าสิมาถมก็สิบ่เหมาะปานใดถ้าเฮ็ดเป็นนาเลย สิเหมาะกว่าครับ เพราะว่าเถียงมันก็มีแล้ว นี่ครับอันนี้คือทางออกไป หมู่บ้านครับ ทางเลียบคลอง ก็ไปมาสะดวกสบายอยู่ครับรถใหญ่ก็เข้ามาได้ครับนี่ เพียงแต่บ่ได้พัฒนาซื่อๆ เอารถไถรถแทรกเตอร์มาเกตนี่ก็ เที่ยวได้ง่ายๆสบายๆเลย บ่ไกลบ้าน บรรยากาศดีครับอยู่จังซี่อยู่ทงอยู่ทานี่ ไฟฟ้าก็ยังบ่ไกลปานใดดอก นี่ครับคลอง กะเถียงนามันก็มีนะครับเด้อนี่ เถียงนาอยู่ฝั่งอูนครับ มาทำความสะอาดออกทางซ้ายมือนี่เป็นน้ำอูนนี่ มาทำความสะอาดออกเป็นแปลนนี่เฮ็ดเถียงนาขึ้นงามๆนี่ก็ ชมวิวครับ ทั้งหนึ่งก็เบิ่งเขางามทั้งหนึ่งก็เบิ่งน้ำอูน เหมาะครับ สำหรับผู้ที่ อยากมาหาปลา เฮ็ดเขางามๆใส่หน้าไว้แล้ว นี่เขาเต็มเหล่าแล้วก็หาปูหาปลากินปลูกผักปลูกหญ้า มองปลูกผักปลูกหญ้าก็มีครับนี่เลาะ ขั้นคลองนี่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกกล้วยปลูกหยังปลูกของอยู่ของกินได้
เออผู้ใดหั่นแหละเนาะในนะ ต่อไปให้กระเด็นของเขา
นี่ก็ เป็นเถียงนาอยู่ขั้นคู่อูนเลยครับนี่เดี๋ยวอูน มันก็สิหกแน่ ให้มาทางออกเป็นแปลนในชมวิวก็สิเหมาะเลยครับ ดินแปลงนี่หาอะไรในงานก็88ตารางวาครับเพิ่นสิขายยกแปลง1,500,000 บาท 1,500,000 บาทเนี่ยเพิ่นว่าคันมาฮอดกันมา คุยมาจากันก็ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า คันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเด้อ ที่เบอร์ลุงอาจนี่แหละครับ0883322053บันทึกเบอร์ผมไล่กันถึงแล้วดอกไล่ลุงอาจ หรือทั้งเฟซกับลุงอืดอาดหัวล้านนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะขอบคุณมากสวัสดีครับ
เราได้แล้วเนาะ